สวัสดีครับ วันนี้กับผมได้มาอยู่ที่สถานีศรีรัชที่ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากสถานีเมืองทองธานี โดยรายละเอียดการสรุปจะอยู่ในช่วงท้ายต่อจากนี้ ก่อนอื่นตำแหน่งสถานีนี้ได้ตั้งอยู่ช่วงระหว่างสถานีเมืองทองธานีและแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สิบแปด โดยจะมาทำความรู้จักสถานีที่มีความแตกต่างจากสถานีทั่วไปของรถไฟฟ้าสายสีชมพู เนื่องจากเป็นสถานีแรกที่ได้ใช้รูปแบบชานชาลากลางหรือเซ็นทรัลแพลตฟอร์มที่มีลักษณะเหมือนสถานีสยามและห้าแยกลาดพร้าวของรถไฟฟ้า bts โดยสถานีนี้มีความสูงเพียง เก้า เมตร ซึ่งก็มีลักษณะเหมือนสถานีมีนบุรีและสถานีหลักสี่ โดยภาพรวมจะมีเพียง สาม สถานีของทั้งหมดในโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู โดยแบ่งเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วที่อยู่ในชั้นระดับดิน และชั้นชานชาลาจะมีทางรถไฟที่แยกออกจากกัน ฝั่งหนึ่งจะไปนนทบุรีและอีกฝั่งหนึ่งไปมีนบุรี ข้อดีของการออกแบบชานชาลากลางคือ มันสามารถเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารได้ กรณีขึ้นผิดฝั่งของสถานีที่เป็นชานชาลาข้าง อย่างสถานีหมอชิต ก็จะเสียเวลาในการเปลี่ยนในการเดินเท้าขึ้นไปอีกชานชาลาหนึ่ง สำหรับชานชาลากลางนั้นสามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบก่อนเดินทางสะดวกกว่า สามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบก่อนการเดินทางได้สะดวกกว่า โดยที่มาของสถานีนี้ที่ได้ถูกออกแบบเพียง เก้า เมตร เพราะเนื่องจากทางวิ่งรถไฟฟ้าจุดนี้ลอดใต้ทางพิเศษอุดรรัถยา ทำให้ต้องรักษาความสูงคงที่ที่มาจากไทยพัสดุ แล้วโค้งกลับมายังถนนแจ้งวัฒนะเข้าสู่สถานีศรีรัช เนื่องจากรูปแบบของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะไม่สามารถยกข้ามทางด่วนได้ เพราะมีสิ่งกีดขวางของสะพานขวางอยู่ จึงไม่สามารถก่อสร้างได้เหมือนอย่างการข้ามทางด่วนโทลเวย์ของรถไฟฟ้า bts หรือข้ามทางพิเศษฉลองรัช โดยความสูงของทางวิ่งรถไฟฟ้าจุดลอดใต้ทางพิเศษอุดรรัถยามีความสูงเพียง ห้า เมตร ซึ่งเท่ากับความสูงของจุดลอดใต้ทางด่วนโทลเวย์ของรถไฟฟ้าสายสีชมพู แต่ก็ยังสู้ความสูงของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไม่ได้ที่ลอดใต้ทางรถไฟแอร์พอร์ตลิงค์เพียง สามถึงสี่ เมตร ส่วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของการเปลี่ยนชื่อสถานีรถไฟฟ้าของ พี เค เก้า ชื่อเดิมคือสถานีเมืองทองธานี ว่าสาเหตุใดที่ต้องมีการเปลี่ยนชื่อจากสถานีเมืองทองธานีเป็นสถานีศรีรัช ที่ พี เค สิบ โดยมีการเปลี่ยนชื่อโดยการสลับชื่อ เพราะเกรงว่าการเดินทางของผู้โดยสารจะมีความสับสนขึ้นมา เพราะสถานี พี เค สิบ ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถานีเมืองทองธานี เพราะเนื่องจากว่าเป็นสถานีที่มีการเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสายเมืองทองธานี ที่เป็นส่วนต่อขยายที่ทาง bts และทางเมืองทองธานีได้ลงทุนในการก่อสร้างสองสถานีนี้ขึ้นมา ได้แก่สถานี Impact เมืองทองธานี และทะเลสาบเมืองทองธานี แม้ว่าการเปลี่ยนชื่อในลักษณะนี้จะทำให้คนส่วนใหญ่นั้นเข้าใจได้ แต่ในขณะเดียวกันสถานีรถไฟฟ้าของ พี เค เก้า ทาง bts ก็ได้มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนชื่อจากสถานีศรีรัชเปลี่ยนเป็นสถานีชื่อมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันการเปลี่ยนแปลงจนกว่างานโยธาหรืองานทดสอบระบบการเดินรถอีกครั้ง เพื่อในการยืนยันการเปลี่ยนชื่อสถานีในอนาคต ส่วนการเปิดให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั้นจะเปิดตั้งแต่ช่วงสถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยจะเป็นการเปิดแบบทยอยการเปิด โดยในส่วนเส้นทางนี้จะเป็นการเปิดในช่วงที่มีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่เป็นการเดินทางเข้าสู่เส้นทางของรถไฟฟ้า bts และรถไฟฟ้าสายสีแดง หรือการเข้าถึงในระบบฟีดเดอร์นั่นเอง ส่วนเส้นทางระหว่างศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะถึงสถานีนนทบุรีนั้น จะเปิดในช่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมไปถึงเส้นทางส่วนต่อขยายโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี